คุณพลาดโอกาสแล้วหรือเปล่า โครงการคนละครึ่ง พลัส กำลังเปิดรับสมัครร้านค้าใหม่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีเงื่อนไขพิเศษสำหรับร้านค้าบุคคลธรรมดาและวิสาหกิจชุมชน ซึ่งอาจเป็นจุดประสงค์ที่ผิดหวังสำหรับบางคน แต่สำหรับคุณที่ตรงกับเงื่อนไขนี้อย่าพลาดโอกาสที่จะเข้าร่วมโครงการที่น่าสนใจนี้ กระทรวงมหาดไทยได้เปิดสิทธิ์ให้ร้านค้ารายเดิมและรายใหม่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ในรอบแรกระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยร้านค้ารายเดิมสามารถกดยืนยันและยอมรับเงื่อนไขโครงการผ่านแอปพลิเคชัน ถุงเงิน ได้ทันทีโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่สำหรับร้านค้ารายใหม่ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการนี้ คุณต้องเป็นร้านค้าบุคคลธรรมดาหรือวิสาหกิจชุมชนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่ง มาก่อนและต้องปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้อย่างละเอียด วิธีสมัครเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่ง พลัส สำหรับร้านค้าบุคคลธรรมดาและวิสาหกิจชุมชน ลงทะเบียนเป็นร้านค้าถุงเงิน คุณสามารถลงทะเบียนได้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน ถุงเงิน บนมือถือของคุณ เตรียมเอกสารที่จำเป็น คุณต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยบัตรประชาชน และรูปถ่ายร้านค้าที่มีเจ้าของขณะกำลังประกอบกิจการเพื่อยืนยันตัวตน กรอกแบบฟอร์มและยื่นเอกสาร คุณต้องกรอกแบบฟอร์มสมัครร้านค้าสำหรับกระทรวงมหาดไทยและยื่นเอกสารที่บูธหรือสาขาธนาคารกรุงไทยที่ใกล้คุณที่สุด หมายเหตุ ในกรณีที่ร้านค้าของคุณต้องได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ของรัฐคุณต้องดาวน์โหลดและกรอกแบบฟอร์มสมัครร้านค้าสำหรับกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครและรอให้เจ้าหน้าที่ยืนยันการประกอบกิจการของคุณก่อน ขั้นตอนการกรอกแบบฟอร์มสมัครร้านค้า เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่งพลัส ดอท คอม เลือกเมนู วิธีการเข้าร่วมรับสิทธิ์และเลื่อนไปที่หมวด ร้านค้า เลื่อนลงมาที่ แบบฟอร์มสำหรับร้านค้ากระทรวงมหาดไทย และดาวน์โหลดเอกสาร ปริ้นและกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนนำไปยื่นที่หน่วยงานกระทรวงมหาดไทย รายละเอียดที่ต้องกรอกในแบบฟอร์ม ชื่อนามสกุล ผู้ประกอบการชื่อสถานที่ผู้ประกอบการ ถ้ามี เลขบัตรประชาชน สำหรับบุคคลธรรมดาและร้านค้าของวิสาหกิจชุมชนที่เป็นบุคคลธรรมดา เลขทะเบียนนิติบุคคล สำหรับร้านค้าของวิสาหกิจชุมชนที่เป็นนิติบุคคล ที่อยู่ที่ติดต่อได้หรือที่อยู่สถานประกอบการ หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ใช้ติดตั้งแอปพลิเคชัน ถุงเงิน และรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการพิจารณา อีเมล ถ้ามี หลักฐานประกอบการสมัครเข้าร่วมโครงการ ลงชื่อผู้ประกอบการ ช่องทางและขั้นตอนการยื่นแบบฟอร์ม หลังกรอกแบบฟอร์มครบถ้วนให้ยื่นเอกสารที่บูธหรือสาขาธนาคารกรุงไทยที่ใกล้คุณที่สุด เจ้าหน้าที่จะยืนยันเอกสารและการประกอบอาชีพของคุณตามเงื่อนไขโครงการ หากผ่านการพิจารณาร้านค้าของคุณจะได้รับผลผ่าน เอส เอ็ม เอส ไปยังเบอร์ที่คุณระบุไว้ การตรวจสอบผลและการใช้งานแอปพลิเคชัน ถุงเงิน คุณสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้ภายในแอปพลิเคชัน ถุงเงิน โดยเลือกไอคอน โครงการคนละครึ่ง พลัส ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ถุงเงิน ได้ที่ App Store เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช แอป ดอท แอปเปิล แอป อี ศูนย์ บี แปด เก้าหก อี ศูนย์ บี แปด แปดเจ็ด อี ศูนย์ บี เก้า แปด อี ศูนย์ บี แปด แปดเจ็ด อี ศูนย์ บี แปด เก้าเก้า ไอ ดี หนึ่ง สาม หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หรือ Google Play เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เพลย์ ดอท กูเกิล ดอท คอม สแลช สโตร์ สแลช แอป สแลช ดีเทล question mark ไอ ดี เท่ากับ คอม ดอท เค ที บี ดอท เมอร์เชน ดอท ทังเกิล แองเจิล เท่ากับ ที เอช สรุป เช็คลิสต์ลงทะเบียน คนละครึ่ง พลัส ลงทะเบียนร้านค้าถุงเงิน เตรียมเอกสารครบถ้วน กรอกและยื่นแบบฟอร์ม ติดตามผลผ่านแอปพลิเคชัน ถุงเงิน คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าโครงการ คนละครึ่ง พลัส จะส่งผลดีต่อธุรกิจของคุณหรือไม่ ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราบ้าง